บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกหก บ่าวทีก็ได้นำแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับมาให้พี่น้องๆได้พิจารณาแนวทางกันอีกคือเก่าสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนที่ชอบแนวทางเลขธูปนะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะจะไปแนวทางลาวพัฒนาหรือจะไปแนวทางฮานอยหรือจะไปแนวทางอื่นๆก็สุดแท้แต่นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ในวันนี้ด้วยนะครับผมเนาะสาธุสาธุสาธุ